ก่อนจากพี่ไป เจ้ายังไปลา ยังจำได้ไหมครั้งพร่ำวอน พี่เฝ้าแต่คอย คอยวันเจ้ากลับ กลับจากเมืองกรุงคืนสู่ท้องนา ฝนฟ้าท้องทุ่งเจิงนอง นาน้องไร้คนคราดไถ เลี้ยวหารอคอยจนอ่อนใจ เจ้าบอกจะไปไม่กี่เดือน นี่ก็จวนเกือบปี แสงสีวิไลรื่นรม น้ำหอมน้ำปรุงพรังพรม จึงลืมตะเกียง เหม็นกลิ่นโคลนตม หรือหลงคารมชายรูปงาม ไม่ส่งข่าวเลย ไม่ห่วงคนรอ ลืมนาแล้วหนอสาวเจ้าเอ๋ย ลืมทุ่งคลอง ลืมพ่อและแม่ ท่านแก่ชราตาฝ้าฟาง ทุ่งร้างน้องนางไม่มา สาวสาวบ้านนาข้างเคียง พากันรอคอยเจ้ากลับนา โปรดส่งข่าวคราวเป็นจดหมาย ว่ายังไม่ตาย สงสารแม่เจ้าบ้างสิ พร่ำหานั่งคอยคำวัน รีบกลับเถิดสาว อย่าเฝ้าแต่ฝัน ลุ่มหลงจนลืมคนเฝ้ารอ ทุ่งร้างน้องนางไม่มา สาวสาวบ้านนาข้างเคียง พากันรอคอยเจ้ากลับนา โปรดส่งข่าวคราวเป็นจดหมาย ว่ายังไม่ตาย สงสารแม่เจ้าบ้างสิ พร่ำหานั่งคอยคำวัน รีบกลับเถิดสาว อย่าเฝ้าแต่ฝัน ลุ่มหลงจนลืม คนเฝ้ารอ